สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะครูป้องก็จะมาให้ความรู้นะคะกับเด็กๆหนูๆนะคะในเรื่องการผสมสีของแม่สีทั้งสามกันนะคะอ่าเด็กๆทราบไหมนะคะว่าถ้าเราเอาแม่สีทั้งสามนะคะมาผสมกันจะเกิดเป็นสีอะไรบ้างอ่าเด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะอย่างเช่นสีแดงนะคะกับสีเหลืองมาผสมกันนะคะได้สีอะไรรู้ไหมสีส้มและถ้าเกิดสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน ได้สีอะไรคะเด็กๆสีเขียวนะคะต่อไปนะคะสีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะได้สีม่วงอ่าเห็นไหมคะเด็กๆเราก็จะได้สีเพิ่มมาสามสีนะคะโอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะประโยชน์ของการผสมสีนะคะได้ทั้งสีเพิ่มและก็ได้ทั้งประหยัดเงินของคุณพ่อคุณแม่เราก็จะได้มีเงินออมด้วยนะคะอ่าและครูป้องขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ครูป้องด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย